สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ Land Bike นะฮะ อ่าเมื่อวานมีรถลงใหม่นะแต่ผมมาไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะฮะมาไม่ทันจริงติดงานนะ วันนี้ก็เลยรีบมาแต่เช้าเลยนะมาดูนะก็ยังเหลืออยู่นะฮะโอ้โหนี่ มาแต่เช้ายังทันนะยังทันนะวันนี้วันศุกร์นะฮะใครมาวันวันเสาร์อาทิตย์นี้มาดูได้เลยนะรีบมาเลยนะอันนี้มันรถไฟฟ้านี่ มีรถไฟฟ้ามาลงใหม่หลายคันด้วยนะ ล็อตที่แล้วเนี่ยขายไปกันระเบิดระเบ้อเลยนะแทบจะโอ้โหช่างบอกว่าช่างทำไม่ทันจริงๆช่างมีคนเดียว ทำกันไม่ทัน นะฮะเพราะว่าอ่ากระแสนิยมของรถไฟฟ้าเยอะมากวันนี้ก็เลยพามาดูนะ นี่แต่ว่าถ้าใครมีใครมีใครมี ความรู้นะ เอาไปทำเองได้เลยไม่ต้องรอ นะถ้ามีความรู้หรือใครมีช่างอยู่ที่บ้าน อยู่ในมือ เอาไปทำได้เลยจะเร็วมากและต้นทุนผมบอกว่าถูกมากถ้าเอาไปอย่างเงี้ย นะฮะ จะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อย่างเช่นถ้าประกอบเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วอาจจะคันละ แปดพัน นะอย่างเงี้ย แปดเก้าพันหรือหมื่นหนึ่งแต่ถ้าคุณเอาไปทำเองนะอาจจะซื้อในราคาที่ ห้าถึงหกพัน เท่านั้นเอง นะ คุณถูกมาก นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะไปดูเอาแบตเตอรี่นะนี่แบตเตอรี่มีปัญหาแค่นั้นเองส่วนอย่างอื่นอ่ะวงจรอะไรไม่ค่อยมีปัญหานะรถแม่บ้านญี่ปุ่นจากการที่ถามมานะ ถามช่างทั่วไปนะถามช่างที่เขาทำเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่มีปัญหา ไอ้ระบบไฟไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ระบบเกียร์ระบบอะไรมันเป็นอนาล็อกนะแล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยเขาทำดีนะฮะบอร์ดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาแค่แบตเตอรี่ นะก็เอาแบตเตอรี่ไปดูนะบางทีลดต้นทุนเยอะนะคุณเอาเอากล่องแบตเตอรี่มาแล้วให้ให้ช่างเขาไปซื้อแบตเตอรี่ เทียมเทียมหรือแบตเตอรี่เหมือนอ่ะมาใส่ไม่ใช่เทียมสิ แบตเตอรี่อ่าเหมือนกันอ่ะ นะจะเป็นลิเธียมจะเป็นอะไรก็ได้เขาเดี๋ยวนี้เขามีหมดนะตอนเหมือนกันเนี่ย คุณอาจจะใช้ต้นทุนแค่ สองพัน นะแล้วซื้อที่นี่ไปอ่ะคุณลดต้นคุณลดได้ได้ลดลดราคาที่ถูกไปประมาณ สามถึงสี่พัน บาทอ่ะ นะ ที่นี่เริ่มต้นแค่ประมาณ หกเจ็ดพัน บาทเองนะฮะรถมีแม่บ้านไฟฟ้าก็มีนะ นะอันนี้ขาเดี่ยวยังมีเลยเนี่ยเนี่ยรถ นี่นะ นี่นะแกนเดี่ยวเลยนะเนี่ยดูดิ นี่นะ สวยๆงั้นเลยนะมีเกียร์ด้วยพับได้ก็มีนี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ราคานะหมื่นพันหมื่นหกเนี่ยไม่ใช่ราคานะเป็นเขาเขียนโค้ดไว้ นี่มีที่จับเนี้ยแบตเตอรี่ถอดได้นะของญี่ปุ่นนะนี่นะฮะ นี่นะ นี่นี่นี่แล้วนี่นะฮะ นี่เห็นไหมคันนี้สวยนะ เป็นแกนเดี่ยวขาเดี่ยวด้วยดูเบาะเขาดิ นะทำมาทำไมเบาะแค่นี้นะ ก็เท่นะพับคอได้ด้วยนะแล้วก็มีจุดพับด้วยเนี่ยน่าจะพับกลางได้ด้วยมีจุดพับ นะฮะมีเยอะนะมีหลายคันมีแม่บ้านก็เข้ามานะเข้ามาอยู่ตลอดนะอันนี้มากองไว้ตรงนี้ นะอย่างจักรยานพับเนี่ยก็เริ่มต้นประมาณ แปดพัน เก้าพัน เองนะ เนี่ยลองติดต่อทาง Land Bike ดูนะฮะ นะเขามีให้เลือกหลายรุ่นเนี่ยแบตเตอรี่นะเนี่ยกล่องแบตเตอรี่เขาถอดได้สไลด์ได้นะ ญี่ปุ่นเขาออกแบบมาดีนะฮะ ส่วนใหญ่บอร์ดไม่ค่อยพังอย่างที่บอกอะนะ แล้วนี่อะไรเนี่ยมีเกียร์อย่างนี้ด้วยเว้ย ไม่ใช่รถไฟฟ้านะแต่รถจักรยานต้องมีเกียร์เกียร์เป็นรถเก๋งเชียว เกียร์โต้นะฮะ นี่นะ ก็เริ่มมีลูกค้ามาแล้วนะฮะมามาเลือกกันแล้วเนาะ คือเข้าเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานพ่อค้าไปเอาก็ไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ายังเหลือเยอะที่จะเห็นไว้ว่าเนี่ย ยังเหลือเยอะนะฮะแล้วพอดีวันนี้นัดเพื่อนมาด้วย นะ ก็มาดูกันนะฮะนี่ นะรถไฟฟ้านะฮะ มีเกียร์มีดิสเบรกเนี่ยนะ มาดูได้เลยนะแต่ถ้าเกิดจะให้เขาทำต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าช่างช่างทำไม่ทันจริงๆนะฮะทำได้วันละประมาณ สองสาม คันนะ แต่ลูกค้ามาทีเป็นสิบคันอย่างเงี้ยไม่ไหวนะไม่ไหว นะ ยังมีอีกนะฮะนี่ อันนี้เมื่อกี้รถไฟฟ้านะรถรถเก่าน่าจะหมดไปแล้ว แม่บงแม่บ้านนะ นะฮะแม่บ้านน่าจะหมดไปแล้วนะแม่บ้านสามล้อที่กองอยู่นี่นะ ส่วนแม่บ้านไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นนะ คือคราวที่แล้วผมมาทำเนี่ยเห็นอยู่ สามสี่ คันตอนนี้จะไปหมดแล้ว ตอนนี้เข้ามาล็อตใหม่เพราะว่ามันถูกอ่ะมันเร็วมากถ้าเกิดคุณไปซื้อในห้างนะแม่บ้าน แม่บ้านไฟฟ้าเนี่ยตกคันละเกือบ สองหมื่น เลยนะหมื่นกว่าบาทนะแต่มาที่นี่นะซื้อแค่ราคาประมาณ หกเจ็ดพัน บาท ถือว่าโอเคเลยนะ ผมพามาดูไม่รู้จะมีป่ะนะนี่อันนี้อันนี้อันนี้คือทำเสร็จแล้ว นะอันนี้คือทำเสร็จแล้วเนี่ยใส่แป้นปุ๊บกดบิดเนี่ยขึ้นเลย เห็นไหมฮะ แบตเตอรี่นะ เนี่ยเห็นไหม นี่นะฮะ สามเจ็ดจุดเก้า อ่าแบตเตอรี่เหลือ สามเจ็ดจุดเก้า ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านไฟฟ้าน่าจะหมดแล้วเนาะ ที่ไม่เห็นนะฮะไม่เห็น เนาะก็คงหมดตรงนี้เป็นแม่บ้านทั่วไปนะฮะแม่บ้านที่ไปที่นี่ถูกนะ นะฮะ โอ้นี่เยอะแยะเลย ขายดีนะขายดีแล้วก็จริงๆมาสั่งทำได้นะมาคือถ้าเกิดสมมติมาแล้วก็ มามาสั่งไว้ก่อนนะแต่ให้เขาทำให้ก่อนก็ได้ นะทำไว้ก่อนแล้วก็อีกวันสองวันค่อยมารับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดมารอรับเลยทำกันไม่ทัน นะฮะ อ่ะ อันนี้คือหน้าร้านนะฮะ นี่นะฮะ Land Bike นะเปิดทุกวันนะฮะมาติดต่อได้เลยโทรมาถามก่อนได้เลย นะโทรมาถามก่อนได้เลยนะอันนี้คือ นี่นะฮะหน้าร้าน Land Bike นะโทรมาถามได้เลยนะฮะจำหน่ายจักรยานญี่ปุ่นมือสอง อะไรซ่อมนี่นะก็คือมาได้เลยนะเปิดทุกวันเลยนะ นี่นะติดตาม Facebook ก็ได้เลยนะสมรศรีลาล้อมอยู่ข้างบนเหมือนทางขวามือนะแล้วก็ ไลน์ Land Bike นะฮะนี่ ไลน์ add ไลน์ นะ นี่